ความดับทุกมีเพราะความดับแห่งนันทิอุณนะรูปที่เห็นด้วยตาก็ดีเสียงที่ฟังด้วยหูก็ดีกลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดีรสที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดีโอดภพท,ที่สัมผัสด้วยกายก็ดีธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดีอันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจเป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดยอมใจมีอยู่ภิกุย่อมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นเมื่อพิกขุมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรรเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่นันทีย่อมดับไปอุณนะเรากล่าวว่า ความดับไม่มีเหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไม่เหลือของความเพลินดังนี้แล